ครับผมสวัสดีงามๆครับเพื่อนๆครับผม Street food on tour ครับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศชายหาด แหล่งท่องเที่ยว อีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่เรียกได้ว่าสวยงามไม่แพ้ แหล่งท่องเที่ยว ต่างๆของเมืองพัทยา แล้วก็นาเกลือด้วยนะครับผม สำหรับแหล่งท่องเที่ยวที่จะพาเพื่อนๆมา ชมในวันนี้ก็คือ ชายหาดกระทิงลายนะครับผม ชายหาดกระทิงลาย สำหรับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมในเวลา 18 นาฬิกาแล้วครับหรือว่า 6 โมงนะครับดวงอาทิตย์ก็กำลังจะ ตกลงไปในทะเลแล้วนะครับผม <laughs> พาเพื่อนๆมาสัมผัสบรรยากาศ ในยามเย็นๆนะครับผม สำหรับที่ตั้งของ หาดกระทิงลายนะครับก็คือ ตั้งอยู่ติดกับถนนสุขุมวิทเลยนะครับผม เรียกว่า ถ้าเพื่อนๆจะมาก็ ผมก็จะวางลิงก์ไว้ให้นะครับ ขับรถเข้ามาได้นะครับทั้งรถเก๋งแล้วก็มอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับเข้ามาในซอยสุขุมวิท 6 แล้วก็ 6/1 นะครับผม ถ้าเพื่อนๆขับรถเข้ามาแล้ว ไม่มีที่จอดนะครับ ก็แนะนำให้ไปเข้าอีกซอยหนึ่งนะครับผม ก็จะมีประมาณ3ซอยเริ่มตั้งแต่สุขุมวิทซอย 6 แล้วก็ 6/1 6/2 ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็หลายคนสงสัยว่า หาดกระทิงลายพัทยาอยู่ตรงไหน ก็ ห่างจากบ้านเดอะพูลเฮาส์นะครับหมายเลข 2 เพียงแค่ประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับผม เป็นชายหาดก่อน ถ้ามาจากกรุงเทพก็ก่อนจะเข้านาเกลือแล้วครับผมใกล้กับบ้านสุขาวดี เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยว มาถ่ายรูปมาปิกนิกกับครอบครัวนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาจากกรุงเทพอยากเที่ยวใกล้ๆอะไรประมาณนี้ก็ ขอเชิญมาเที่ยวกันได้นะครับแต่ไม่ใช่เวลานี้ <laughs> เวลานี้ก็คือ เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 อยู่นะครับยังมาไม่ได้นะครับผม <laughs> สำหรับหาดแห่งนี้นะครับผม ในช่วงเย็นๆก็จะมี นักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถบนี้ก็จะ เดินทางมาออกกำลังกายกันนะครับผม เข้ากับบรรยากาศ ในยามเย็นๆเลยนะครับ มีลมพัด พากระแสน้ำ ก็เริ่มจะขึ้นมากันแล้วครับผม มีน้องหมามานอนตากอากาศด้วย <laughs> อิสระมากนะครับผม หาดนี้จัดได้ว่าเป็นหาดที่ใกล้ชิดติดทะเลมากที่สุดเลยนะครับผม ก็จะมี ที่แบบว่าเป็นของ ทาง เป็นพื้นที่ที่มีเจ้าของด้วย แล้วก็เป็นสวนสาธารณะด้วยเชื่อมต่อติดกัน ก็เลยทำให้มีแบบเป็นอาชีพใหม่ๆขึ้นมา เป็นต้นว่า จากบ้านพักธรรมดาก็เปิดทำเป็นร้านอาหารนะครับผม มีไว้บริการนักท่องเที่ยวต่างๆอย่างมากมายเลยนะครับ วันนี้มาก็ เป็นช่วงน้ำเริ่มขึ้นพอดีนะครับผม เดี๋ยวไปดูสาวๆหาอะไรกันนะ <laughs> เขาขุดอะไรกันนะ <laughs> น่าจะเป็นหอยหรือเปล่า <laughs> เพื่อนๆก็จะเห็นมีชาวประมงนะครับผม ที่แบกอวนเดินไปก็ ทำให้นึกถึงบรรยากาศแบบชาวบ้านชาวเลนะครับ ทำอาชีพประมงพื้นบ้านนะครับผม เมื่อกี้ผมเห็นมีเจ้าหนึ่งเดินออกไปแล้ว เดี๋ยวผม ไม่รู้จะเดินทันหรือเปล่านะฮะ จะถ่ายว่า เขาได้ปลาอะไรกันนะครับผม บรรยากาศดีมากเลยครับเพื่อนๆ ถ้า หมดการแพร่ระบาด เดี๋ยวผมพามาดูปลาตรงนี้ก่อน นะฮะ พาเพื่อนๆมาชมปลาตรงนี้ก่อน ว้าว เยอะแยะเลยนะครับ พี่เขาไปหามาเอาลากต่อไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้พูดค้างไว้ก็คือ ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะมาเที่ยว ก็ มาได้เลย แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้นะครับผมหมายถึงว่า เหตุการณ์เข้าสู่สภาวะปกติ จะมาจองห้องพักอะไรต่างๆ ก็ สำหรับ นาเกลือหรือว่าเมืองพัทยาเนี่ยเรามี ห้องที่รองรับนักท่องเที่ยวได้แบบเต็มอัตราเลยครับ แบบมีทุกราคาให้เลือกนะครับ แล้วก็แบบ จะมาค้างคืนหรือว่าชั่วคราวก็ได้นะครับผม เป็นเมืองที่การท่องเที่ยวมีหลายรูปแบบมากเลยนะครับ ก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้ หาดกระทิงลายนะครับผม อยากจะฝากหาดตรงนี้ไว้เลยนะครับ เพราะว่าบรรยากาศดีมาก ตรงหน้านู้นนะครับ จะเป็นสะพานสำหรับที่ว่า เทียบเรือนะครับผม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นที่จอดรถ นะครับ เป็นที่จอดรถสาธารณะนะครับ ตรงนี้สำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่า ท่านที่มาออกกำลังกายหรือมาพักผ่อน สำหรับว่าที่มาท่องเที่ยวเป็นครอบครัวเอารถมาจอดแล้วก็เอาเสื่อเอาสาดมาปูกันนะครับ ทำส้มตำไปตรงปิกนิกกินกันนะ <laughs> อ่ะขุดอะไรนะเนี่ย <laughs> ขุดใหญ่เลยครับผม <laughs> น้องหมา <laughs> เดี๋ยวดูสักแป๊บนึงนะครับ ผมถ่ายให้ดูครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบ <laughs> เดี๋ยวขายยาก่อน <laughs> ชอบจิตชอบใจสไตล์ทำคลิปแนวนี้นะครับ ของช่องของผมนะ Street food on tour ก็อยากให้กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้ได้เลยนะครับผม เราก็จะได้ไม่พลาดโอกาสการชมคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดต แต่ช่วงนี้นะครับ หลังจากที่เกิดอาการวูบไปช่วงหนึ่ง <laughs> ก็เลยต้องลดระยะลงมานะครับตรงคอมเมนต์ก็ตอบไม่ทันตอนนี้นะครับผม ก็ขอโทษเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็จะไล่ให้หมดเลยนะครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีงามๆ โชคดีทุกคนนะครับผม บ๊ายบาย